โซเชียล บอสโจตอบกลับชาวเน็ต ผมในฐานะผู้บริหาร ผมในฐานะผู้สร้าง ผมรู้ดีคุณไม่ต้อง อ่ะ เรื่องราวเป็นยังไงมายังไงพี่น้องคะ มื้อนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนที่จะมาอัปเดตประเด็นนี้พี่น้องคะ ขออัปเดตเรื่องราวดีๆของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ซึ่งตอนนี้บอกเลยนะว่าตอนนี้ก็เป็นกระแสและถูกพูดถึงในวงการหมอลำและวงการหนัง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นวาระใหญ่ของคนอีสาน และนับถอยหลังนะคะ ใกล้ถึงวันเข้าฉายเต็มทีแล้ว วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ชมพร้อมกันทั่วประเทศ และตอนนี้เริ่มปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้ว แต่ละทีเซอร์บอกเลยนะ ขนลุกนะคะ ขนคิงลุกเลยทีเดียว ยิ่งทำให้นะคะ กระตุ้นต่อมอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้ของเรานะคะ มันทำงานขึ้นมาทันที อ่ะ สำหรับใครยังไม่ได้ชมทีเซอร์ เดี๋ยวสาวไอเปิดทีเซอร์ให้ดูนะคะ
อ้อน่ะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
กำแพง เดี๋ยวมันสิผิดใครออกดิ
บางเทื่อสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
คำแพง
เขาเชื่อกันคนละแนวแล้ว
สำหรับนะคะทีเซอร์ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อบอกเลยนะว่าทุกฉากทุกตอนเนี่ยคือเก็บรายละเอียดได้ดีมากทำถึง และมันทำให้กระตุ้นต่อมอยากดูหนังขึ้นมานะคะ อยากดูหนังอยากเข้าโรงภาพยนตร์ขึ้นมาทันที และหลายคนเนี่ยค่ะก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งตารอแล้วก็รอคอยวันเข้าฉาย รอให้ถึงวันเต็มทีแล้ว แล้วก็พร้อมจะสนับสนุนนะคะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สนับสนุนน้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็บอสโจโยมานินด้วย แต่มันมีบางคนพี่น้องคะเพิ่นนะคะก็เขาเรียกว่ายังเป็นคนที่มีความคิดลบๆ แล้วก็ใช้พลังลบๆของตัวเองนะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ในทีเซอร์ภาพยนตร์เรื่องนี้ ชาวเน็ตท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ว่า โปรโมทแทบตุย สุดท้ายนะคะ ออกมาไม่ได้เรื่อง สัปเหร่อทำรายได้ถล่มทลาย ไม่เห็นโปรโมทอะไรเลย เนี่ยหนังดีของแท้ บอสโจยมนินทร์นะคะ หลังจากได้อ่านนะคะ คอมเมนต์นี้ก็แคปคอมเมนต์นี้และก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ว่า รู้ได้ยังไงครับว่าแฮชแท็กคายอ้อไม่ได้เรื่อง ส่วนการโปรโมทผมในฐานะผู้สร้าง การทำงานแต่ละชิ้นทำเสร็จก็ย่อมโปรโมทโฆษณา PR ประชาสัมพันธ์เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ หรือจะให้ผมทำเสร็จไม่ต้องบอกให้ใครรู้ หนังดีมากขอเก็บไว้ดูคนเดียว ขออนุญาตพี่น้องค่ะ <laughs> ขออนุญาตหัวไปนำ คงไม่ใช่ละครับ ยิ่งเรื่องนี้ใช้ทุนร่วม 25 ล้านบาทเลยนะ สไอเติมให้เองเลยนะ จริงๆ เยอะมาก อย่าเปรียบเทียบครับ หนังสัปเหร่อ หนังนะคะ คือหนังที่เป็นครูบาอาจารย์ สร้างปรากฏการณ์ สร้างชื่อเสียงให้กับหนังอีสานครับ ที่สุดแล้วและยกขึ้นหิ้งครับ พร้อมทั้งยังเป็นหนังที่นะคะ เป็นหนังแรงบันดาลใจให้ผมได้ทำหนังเรื่องนี้ครับ ส่วนรายได้นะคะ ได้เท่าไหร่ผมก็ดีใจหมดครับ สำคัญคือผมได้ทำในสิ่งที่ผมฝัน สิ่งที่ผมอยากทำ และเผยแผ่ศิลปะวัฒนธรรม ที่มาพร้อมกับความเชื่อของเหล่าศิลปินและคนอีสาน ผมคือลูกศิลปิน ผมคือลูกหมอลำ ผมคือคนอีสาน ผมคือลูกอีสาน เลือก น่าจะพิมพ์ว่าเลือดอีสานเนาะ เลือดอีสานนะคะ ภูมิใจที่ได้นำเสนอความเป็นอีสานที่พร้อมจะตีแผ่ไปทั่วภูมิภาคนะคะ และต่างชาติ และหนังคายอ้อ แฮชแท็กนะคะ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของดีบ้านเฮาครับนะจ๊ะ อ่ะ ก็จริงค่ะพี่น้องค่ะ ทำอะไรมันก็ต้องมีการโปรโมทนั่นแหละ เพราะว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ต้องทำ PR ทำโปรโมท หนังดีจะเก็บไว้ดูคนเดียวอย่างนั้นหรือ ไม่โปรโมทได้อย่างไรแล้วใครจะรู้ได้อย่างไรกันเนาะพี่น้องขา แต่บอกเลยว่า ทีเซอร์ภาพยนตร์เรื่องนี้แค่ปล่อยออกมาเนี่ยมันก็กระตุ้นต่อมนะคะ ที่ทำให้บางคนนะคะ บางคนบอกว่าไม่ได้เข้าภาพยนตร์ ไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์หรือว่าโรงหนังเนี่ยมาหลายปีบางคนเนี่ยคอมเมนต์บอกว่า 25 ปีแล้วไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์หรือว่าโรงหนัง รอบนี้แหละจะนะคะไปดูคายอ้อเป็นที่แน่นอน เพราะว่าหนึ่งเลยเราเป็นคนอีสาน เราเป็นเลือดอีสาน เรารักในศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานและอยากจะไปนะคะสนับสนุน แล้วก็ที่สำคัญเลยภาพยนตร์มันเป็นภาพยนตร์ที่ คือด้วยตัวเนื้อบทละครมันมีทั้งเรื่องลี้ลับ เรื่องความเชื่อ วัฒนธรรม มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้ FC แฟนคลับหรือว่าคอหนังอยากจะเข้าไปดูนะคะพี่น้องคะ ส่วนคนที่เขายังมีอคติ ยังคิดลบนะคะพี่น้องคะ คิดลบหรือว่าอคติอยู่เนี่ย บอกเลยนะว่าถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็แค่ไม่ต้องไปดู คุณก็แค่เลื่อนผ่านนะพี่น้องนะ บ่ต้องมาแสดงความคิดเห็นลบๆของตนเองบนพื้นที่นี้ แต่ใดๆคือถ้าคุณเป็นคนอีสานคนหนึ่ง คนที่รักในศิลปะวัฒนธรรม คนที่รักในวงการหมอลำ อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ลองไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ดูกัน และเรามาพูดคุยกันว่าเป็นยังไงนะคะ ที่ช่องมักหมอลำนิว สำหรับมื้อนี้พี่น้องคะ สาวไอขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
อ้อนะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
คำแพง เดี๋ยวมันสิผิดคายอ้อเด้
บางเทื่อสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นน่ะ ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเด้
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเฮามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
คำแพง
เขาเชื่อกันคนละแนวแล้ว
นอนศาลาหลับตาแม่สิกล่อม